คุณผู้ชมครับคดีของแตงโมยังคงเป็นที่พูดถึงอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นวันครบรอบ สาม ปีกับการจากไปของแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวนโดยที่การเสียชีวิตของเธอยังคงเป็นปริศนาล่าสุดครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลหรือบิ๊กโจ๊กออกมาพูดถึงเรื่องของแตงโมนะครับโดยบอกว่าเรื่องของแตงโมเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสามปีก่อนและตนน่าจะเป็นตำรวจที่ทราบเรื่องคนแรกว่าแตงโมจมน้ำตนทราบเรื่องประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาขณะนั้นเอสุภชัยผู้จัดการดาราซึ่งสนิทกับภรรยาบอกว่าให้บอกกับตนว่าแตงโมตกน้ำเมื่อทราบก็โทรไปสั่งผู้กำกับสน.ที่รับผิดชอบพื้นที่ทางน้ำให้ไปดูแลเหตุซึ่งต่อมาวันรุ่งขึ้นก็เกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โตซึ่งขณะนั้นตนอยู่ในฐานะรองผบตร.รับผิดชอบงานสืบสวนสอบสวนงานนี้เป็นหน้าที่ตนอย่างไรก็ตามขณะนั้นก็มีรองผบตร.ที่คุมงานสืบสวนสอบสวนซึ่งปัจจุบันเกษียณอายุไปแล้วตนโทรไปปรึกษาเพื่อลงไปดูงานเองแต่วันถัดมารองผบตร.คนดังกล่าวมองว่าคดีนี้ทะแม่งทะแม่งอย่ายุ่งดีกว่าตนเลยไม่เข้าไปยุ่งทำให้เรื่องการกำกับดูแลทั้งหมดอยู่ที่ผบตร.บิ๊กโจ๊กกล่าวต่อว่าถึงวันนี้กระแสของคดีแตงโมกลับมาอีกรอบหนึ่งสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญคือการเก็บพยานหลักฐานของตำรวจนั้นมีการตรวจไปถึงสี่ครั้งแต่ครั้งที่สำคัญที่สุดคือครั้งแรกครั้งต่อมาไม่น่าเชื่อถือแล้วอีกทั้งหลังการตรวจเก็บวัตถุพยานพนักงานสอบสวนดันส่งเรือคืนเจ้าของแล้วซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำให้การไปเก็บครั้งที่สอง สาม สี่ไม่น่าเชื่อถือจากประสบการณ์ทำงานของตนบนตัวแตงโมที่มีการออกมาบอกว่ามีโคลนใบไม้ติดตัวสิ่งสำคัญเนื่องจากเป็นสิ่งที่ตำรวจไม่ได้ทำคือการนำดินโคลนไปตรวจสารอินทรีย์เปรียบเทียบว่าดินบนตัวของแตงโมตรงกับดินบริเวณที่ชี้ว่าเป็นจุดเกิดเหตุหรือไม่ถ้าไม่ตรงแสดงว่าคนบนเรือโกหกขณะเดียวกันบิ๊กโจ๊กยังบอกว่าสิ่งสำคัญกว่านั้นคือความย่ำแย่ของผู้บัญชาการเริ่มจากเมื่อเกิดเหตุแล้วร้อยเวรรักษาพื้นที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐานลงไปตรวจวัตถุพยานหมอนิติเวชตรวจศพต่างคนต่างทำหน้าที่แล้วแยกย้ายก่อนที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐานจะกลับมาอีกรอบหนึ่งซึ่งถ้าไม่มีผู้กำกับโรงพักอำนวยความสะดวกการเก็บพยานวัตถุหลักฐานนั้นจะลำบากไปหมดแต่นี่นิติเวชมาบริเวณศพก็วุ่นกันหมดการเก็บรักษาพื้นที่ก็ไม่ดีคนเดินเต็มไปหมดศพก็มีการยกไปก่อนทำให้วัตถุพยานเสียหายหมดบิ๊กโจ๊กกล่าวต่อนะครับว่าต้องเข้าใจว่าตำรวจไม่ได้เก่งทุกเรื่องต้องนำคนเก่งๆมาช่วยซึ่งหมอพรทิพย์อยากช่วยแต่ตำรวจไม่ให้ช่วยเช่นเดียวกับคดีแอมไซยาไนด์ที่ตนนำหมอพรทิพย์มาช่วยส่วนตัวแล้วตนไม่เชื่อว่าแตงโมจะจมไปถึงก้นของแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วตายเพราะคนถ้าจมถึงก้นแม่น้ำเจ้าพระยาจะต้องตายตั้งแต่ก่อนจมเพราะในหลอดอาหารจมูกมีโคลนเต็มไปหมดเพราะถ้ายังไม่ตายจะต้องจมลงไปถึงก้นแม่น้ำหายใจเอาดินโคลนเข้าไป แต่นี่เป็นไปไม่ได้ การตายแบบที่มีดินอยู่ในปากอยู่ในจมูกแสดงว่ายังไม่ตายขณะที่ถูกทำให้ตาย ดังนั้นถ้ามีการนำดินบนตัวแตงโมไปตรวจก็จะรู้ว่าคนบนเรือโกหกหรือไม่ บิ๊กโจ๊กมองว่าตนไม่เชื่อว่าการเสียชีวิตของแตงโมจะเป็นอุบัติเหตุจากการฉี่ท้ายเรือ เพราะเรื่องนี้มีเงื่อนงำเยอะมาก ตั้งแต่ที่รองผบตรแจ้งตนขณะนั้นแล้ว ซึ่งจนถึงขณะนี้ความจริงก็ค่อยๆปรากฏออกมานอกจากนี้ยังไม่เชื่อว่าแตงโมจะเสียชีวิตจากใบพัดเรือเป็นที่น่าเห็นใจว่าไม่มีหน่วยงานกระบวนการยุติธรรมไหนให้ความสนใจ ถ้าทำคดีอย่างชัดเจน มุ่งมั่นตั้งใจตั้งแต่แรกก็สามารถไขได้หมดทุกคดี บิ๊กโจ๊กเผยว่าส่วนตัวไม่เชื่อว่าเสียชีวิตจากการโดนใบพัดเรือจากประสบการณ์การทำงาน และจากการสังเกตบาดแผลแล้วพบว่าไม่เข้ากับใบพัด มองว่าคดีนี้ไม่ได้ยาก และเท่าที่ทราบข้อมูลมามีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือจริง แต่ไม่อยากพาดพิงใครให้เสียหาย สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นการบังคับใช้กฎหมายอย่างไม่ตรงไปตรงมา ถ้าตำรวจทำงานชัดตรงไปตรงมา ปัญหาก็จะไม่เกิด บิ๊กโจ๊กบอกด้วยนะครับว่าคดีเก่าแม้ว่าเราจะนำมารื้อฟื้นยังไม่ได้ แต่ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมด และนำคณะทำงานจากนอกหน่วยงานมาช่วย พอตรวจสอบข้อเท็จจริงหมด เราค่อยมาฉายภาพรวมทั้งหมดเพื่อคลายข้อสงสัยของทุกคน